ไอแล้ว ไกด์ไอไปแล้ว ข้างบนสวยไหม
สวัสดีครับ มากว้าวเลย
ผมไม่เชื่อพาผมไปหน่อย
<laughs> ผมไม่เชื่อเลยใช่ไหม
พาผมไปหน่อย ข้างหน้าสวยไหมครับ
สวยมากครับ
บอเสือดอก
สุดยอด
บอเสือพาไปอีกนะ
เอาคันบ่สวยจังนั้นก็ไปบ่สุด
ข้างหน้าสวยไหมฮะ
สวยค่ะ
ไม่เชื่อพาไปหน่อย
<laughs> ไม่มีเวลาแล้วค่ะ
โอ้เป็นออกพรรษาที่หนุกหนานมากปีนี้ นะ ราชการไม่หยุดเราหยุดเอง หยุดแต่เข่าเว้ย เมืองพูดแต่ไหนดอกเนาะ เข่าก็หยุดออกก็หยุดตัวละ แม่นบ่โอ้มันใช่หน้าขาวเถอะมันเนี่ยมันแม่นดอกเลย โอ้เป็นออกพรรษาที่หนุกหนานมากปีนี้ นะ ราชการไม่หยุดเราหยุดเอง หยุดแต่เข่าเว้ย เมืองพูดแต่ไหนดอกเนาะ เข่าก็หยุดออกก็หยุดตัวละ แม่นบ่โอ้มันใช่หน้าขาวเถอะมันเนี่ยมันแม่นดอกเลย ขาวโพด
อ้าวมีเห็ดด้วย
โอ้ผมอยากไปกับไกด์คนนี้น่ะ ข้างหน้าสวยไหมครับ
สวยค่ะ
บอเสือดอกพานะพาไปนะ
พาไปอีกรอบ
พาไปอีกรอบไหมไม่เชื่อครับว่าสวย ขอเรียกเก็บภาพนะครับ
ค่ะอีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว
เป็นภาพ เก็บภาพที่ระทึกหน่อย
สุดยอดครับ เนี่ยผม รอบสี่แล้ว
รอบสี่
ไปอีกรอบได้ไหม
โอเค
วันละรอบถ้าใครมา
100 เมตร
อย่างผมก็
300 เมตรจะถึงถ้ำนาคา
ทับนาคาอะไร
ขออนุญาตแซงนะครับ
300 ถ้ำนาคา
ค่าหยังล่ะ ทำหน้าค่าหยัง